สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาอธิบายในส่วนของเนื้อหาที่เราจะมาพบกันในส่วนของหลักสูตร ข้อมูลสำคัญที่ผู้ผลิตอาหารและบรรจุภัณฑ์โดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะครับที่ต้องรู้มีอะไรบ้าง ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เองนะครับ โดยเราจะพบกัน หนึ่ง วันเต็มนะครับตั้งแต่ เก้า โมงจนถึง สิบหก นาฬิกาด้วยกัน โดยมีเนื้อหาหลักสูตร เรื่องแรกเราจะมาพูดถึงหลักเกณฑ์เงื่อนไขและแนวทางในการประเมินประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตพลาสติกแปรใช้ใหม่หรือเรียกกันว่าพลาสติกรีไซเคิลนั่นเองนะครับและความปลอดภัยของเม็ดพลาสติกแปรใช้ใหม่สำหรับวัสดุสัมผัสอาหาร ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าในวงการโรงงานผลิตอาหาร และก็วงการของทางด้านของผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเรามีการใช้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สองเก้าห้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยเรื่องกำหนดคุณภาพหรือมาตรฐานของภาชนะบรรจุที่ทำจากพลาสติก ปัจจุบันในปีนี้เองนะครับทางด้านของ อย.นะครับกำลังจะประกาศในส่วนของมาตรฐานหรือกฎหมายตัวใหม่นะครับ ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ในฉบับร่างอยู่ ซึ่งจะเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่จุดๆๆนะครับ พุทธศักราชก็จุดๆๆอยู่เนาะ ออกตามความในพระราชบัญญัติอาหารพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยเนื้อหานะครับก็จะมีการยกเลิกประกาศฉบับ สองเก้าห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ และออกฉบับใหม่แทน มีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของการเพิ่มนิยาม นิยามในที่นี้คือแต่เดิมเนี่ยตัวของบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะครับจะไม่อนุญาตให้ใช้พลาสติกรีไซเคิลสำหรับบรรจุอาหาร แต่ในส่วนของกฎหมายตัวใหม่ จะอนุญาตให้ใช้ภาชนะบรรจุที่ทำจากพลาสติกแปรใช้ใหม่หรือพลาสติกรีไซเคิลนั่นเอง และเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เพิ่มข้อกำหนดนะครับในเรื่องของภาชนะบรรจุอาหารที่ทำจากพลาสติกเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์เราต้องส่งหลักฐานอะไรให้กับทางด้านของผู้ผลิตอาหาร ดังนั้นเราก็เลยต้องรู้ว่าเราจะต้องตรวจอะไรนะครับโดยจะมีตั้งแต่โลหะหนักปริมาณการแพร่กระจายทั้งหมดหรือเรียกกันว่า overall migration limit และก็เป็นในส่วนของสาร primary aromatic amine โดยในส่วนของพลาสติกตอนนี้นะครับเราก็จะมีแบ่งตามที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด และอ้างอิงนะครับในเรื่องของการตรวจเนี่ยตามข้อกำหนดของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู สิบทับสองพันสิบเอ็ด และฉบับปรับปรุงต่างๆเป็นหลักนั่นเองนะครับ